ชีสฟองดู Cheese Fondue เป็นอาหารจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ทำจากชีสหลากหลายชนิด ซึ่งละลายจนกลายเป็นเนื้อครีม และทำให้สามารถจิ้มขนมหรือวัตถุดิบอื่นๆ ได้ง่ายๆ ด้วยการใช้ฟอร์กไม้หรือโลหะ ลักษณะการทำงานของฟองดูจะมีการตั้งหม้อฟองดู ซึ่งมักจะวางอยู่บนที่ร้อนเพื่อรักษาให้ชีสไม่เย็นลง วิธีการทำชีสฟองดู หนึ่ง เลือกชีส ชีสที่นิยมใช้สำหรับฟองดูคือชีสกรูแยร์ Gruyère และชีสเอมเมนทอล Emmental ซึ่งมักจะมีการผสมกัน สอง เตรียมส่วนผสม ชีสจะถูกขูดหรือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วละลายในหม้อฟองดูที่ตั้งอยู่บนความร้อน สาม เพิ่มเครื่องเทศ มักจะมีการเพิ่มกระเทียมไวน์ขาว น้ำมะนาว และเครื่องเทศเช่นพริกไทยและนัตเม็ก สี่ จิ้ม เมื่อชีสละลายแล้ว คนส่วนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นจิ้มขนมปัง ผักต้ม หรือวัตถุดิบอื่นๆ ลงไปในหม้อฟองดู เมนูนี้เป็นที่นิยมในการกินร่วมกันในกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัว และมักจะมีบรรยากาศที่เป็นกันเองและสนุกสนานในการกิน